ค่ะ <laughs> ดีใจค่ะ <laughs> ขี่ซาเล้งใหม่นะคะ ของพี่แป๊ดออสเตรเลีย พี่แป๊ดขอบพระคุณมากๆค่ะทำคลิปตอนนี้อยู่ถนนทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อกอ๋อหมวกกันน็อกที่เขาให้อยู่บ้านค่ะ เลยไม่ได้ใส่ก็มารับรถหลังคาสีแดงสวยสวยสู้ๆค่ะ มีความสุขมากนี่เป็นครั้งแรกนะที่มีรถมีหลังคา แต่ก่อนจะเป็นซาเล้งเก่าแล้วก็ไม่เคยมีหลังคา ไม่เคยขี่ พอขี่ครั้งแรกนะคะ มาเข้าเกียร์ เอาเลย เย็นเย็นสบาย อันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ ต้องใส่หมวกกันน็อกนะคะ แต่เจ๊ปัสหาลืมมานะคะ ทางร้านเขาก็ให้นะคะ ว้าว ลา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  ซาเล้งซาเล้งจ้า ซาเล้งไปเรื่อยๆจ้าไปเรื่อยๆมาเร็วมาเร็วพี่แป๊ดไปขี่ด้วยกันพี่พาด เร็วๆเพื่อนๆทุกคน มาดูสิคะที่นั่งก็มีเยอะ มาเลยจ้า ขอบคุณพี่แป๊ดมากๆนะคะ เฮ้ยมีความสุข แดดก็ไม่โดนหน้าทุกครั้งนะคะขี่แดดจะโดนหน้าผากแล้วหน้าผากจะดำนะคะตอนนี้นะคะว้าว รถข้างหลังก็คงคิดเนาะอีนางนี่มันเป็นอะไรมีความสุขไงคะ <laughs> เอาขี่เก่ง อะขี่เก่งแล้วไงคะหนูขี่ซาเล้งก็มีความสุขเลยขอบคุณพี่แป๊ะนะคะที่ซื้อซาเล้งให้หนู หนูพอใจอย่างนี้ พี่แป๊ะจะออกรถกระบะให้ก็ไม่เอาหนูพอใจซาเล้ง เพราะหนูมีความสุขเพราะซาเล้งหนูใช้ประโยชน์ในการเกี่ยวหญ้าให้วัวส่งของแล้วก็ไม่เปลืองน้ำมันด้วย นี่แหละคือความฝันของหนู เจ๊ปันสายฮาฮาฮา ไปเรื่อยๆจ้า มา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  โอ้โห ว้าวรู้สึกจะคึกคักตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นนะคะ ว้าวโอ้โหว้าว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 โอ้โหรถมาข้างหลังรถมาข้างหลังอย่าเฟี้ยวเกิน ขอบคุณพี่แป๊ดมากๆนะคะดีใจมากมากนะคะ หลังคา ใหญ่มากๆเลยมีความสุขมากขี่รถเพิ่งมาเอารถนะคะ ว้าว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 ว้า ว โอ้ยไม่โดนแดดไม่โดนฝน นะแต่ว่าถ้าฝนสาดต้องใส่เสื้อกันฝนนะคะ แต่เราก็จอดเนาะฝนตกจอดแล้วก็มีหลังคา ว้าวขอบคุณพี่แป๊ดมากๆจ้า ว้าว โอ้โห ไม่ธรรมดาอ้าวไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาอ้าวไม่ธรรมดาเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ ขี่รถเย็นสบายแล้วก็มีความสุขมากตื่นเต้น ว้าวรถก็มาเดี๋ยวจะจอดแล้วก็ลงคลิปแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ มัน ไม่มี กล้องเนาะนี่ก็เอามือหยิบเอานะคะต้องมีอยากมีกล้องอะไรที่มันติดบนหน้าผากอะติดบนหมวกกันน็อกอะไรที่เขาทำกันนะแต่ไม่รู้ว่าทำยังไงเนาะ เอาอย่างนี้แหละค่ะ มีความสุขจะได้ไปส่งของก็จะใช้รถซาเล้งคันนี้ไปส่งของเกี่ยวหญ้า ทำมาหากินขอบคุณพี่แป๊ดนะคะที่ให้รถทำมาหากินไปหาปลา ทุกปลา เป็นตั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 น ไปหาเงินก็ได้เงินไปหาทองก็ได้ทองโอ้ยมีแห้งหลายสับเลิศ อ้าวรถมาจอดก่อนนะเจ้าค่ะ ว้าวเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ปาโท พี่น้องเอ้ยมีความสุขหลาย <laughs> บ๊ายบายว้าว <laughs> ขอบคุณพี่แป๊ดค่ะบ๊ายบาย